เดี๋ยวเก็บเอามือนั่นได้มันหน่อยอยู่ นี่ เนี่ยลงไปก็เห็นแล้ว
เอาเงินไปใส่
ไปใช้ลงเขาดอกเจ้าของมันอยู่นี่
พูน
นี่ไม่ได้ใส่แห้งหลาย
เอา
อุ้ย มันหน่อยเลย
นี่อันนี้อันนี้หัวน้อยทางนี่
เอานี่รวดเหนียวดี
เอาแกจะขุดตรงไหนก็เรื่องของแกตัว
ดีไม่เชื่อกันนะแต่
โอ้โห
ไปซ้อมได้อย่างเงี้ย ฉีดมาดิ
อยู่ในเป้
นี่มันหน่อยกัน เสือก็บอกว่าอย่าปาก
ปากบ่ได้มันฮ้อน
ไปคุยแล้ว
เดินตามมาอีกแล้วเต้ ตามมา
นี่ อุ้ย
ลงไปนะ
เราจะแม่มาทำไมบอกว่าไม่ขุดตรงนั้น
บ่ดินมันแก่นสูงอยู่
เขียนด้วยเสย ทำไมพูดไม่ฟัง
แม่เปิดใบไม้ออกนะแม่
อยู่ไสแล้วก็ไปอยู่ข้างนี่ อ๋อให้ขุดบ่เนี่ยบ่ขุด ปล่อยแล้วหลอด
อืม
อืมหาให้เจ็บ เออ
โอ้แตกละ
อุ้ย
อืมเละอีกแล้วหัวบักใหญ่แม่ อุ้ย
ดูไหมสอกใหม่ไหมดินฟูๆแต่มีขึ้นอย่างนี้ อืม
อืม
ไม่รู้ว่ะ
แตกเลยตอนนี้โอ้
อืมนี่
เห็นบ่
นี่
แตกอีกแล้ว
ไม่หัวเก่ามันนี่แหละอยู่ตรงไหนนี่ นี่
อุ้ยนั่นเด้อ
โอ้ย มันจะอยู่นี่หักใหม่เนาะ จะได้หัวงามก็ได้เนาะ
อืมหัวมัน สับแล้วนะ
อืม
อืม
มีดมาดิ อืม อืม แต่ว่าเมื่อจะค้นหาใช่ไหม เนี่ยดินผุดิดิ
อืม
นี่
แตกอีกแล้ว
ฮะ
แตกไหมน่ะ หืม
อืม
อู้เก่งหัวไงแตก
อยู่นี่อยู่นี่
ก็หัวงามแตกหมด
ไปทางไหน
โอ้จะสิบอกคือจังได
เดี๋ยวแล้วอย่าบอกกับมัน
บอกว่าอย่าพูด
อย่าบอกกับมันเป็นสื่อตะวัน ไปเร็วเร็ว
ทำไมเขาตายเบิดแบบนี้
อย่าปากอย่าปาก โอ้ย
โอ้ย
อุตส่าห์ตามอย่างดี คิดว่าไม่น่าพลาดนะดินคุยคุย
ก็ก็ขุดแล้วก็ไปนั่งตรงนั้น แม่ ขุดแล้ว
เออขุดตรงนั้นถูกแล้วถูกแล้วขุดไป หมอให้ขุดมันเล็กหน่อยไป
พ่อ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 เร่งเร่ง
เร็ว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 จะปากจะปาก
เจ้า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 
ได้เลยหัวใหญ่
โอ้ยต้นไม้เขาตายเบิดก่อน
ได้หรอกูได้ขุด โอ้ยแกนแล้วแกนแล้ว
เขาขุดแล้วก็ไปขุด โอ้ย
โอ้ยมันตายไปอีกแล้ว
มันหนีคือว่าติ
ลงใส่บ้านนี่วะ
กลับแล้วบ่แม่
หมดแล้ว
<laughs>
วัดแค่วัดว่าหัวน้อยๆขายตัวนานกูยิงอยู่
สิได้สนมันนี่
อืม
หัวตะเกียบ
โอ้ยหัวตะน่ะ
ฮะ
หัวมันตะน่ะ
ฮะอันนี้ออกอย่างนี้นะ
หัวน้อย
โอ้ ซับไปแล้ว เอาให้ก่อนนะ
อืม หัวงามอยู่
โอ้ยบอกเขาคุ้มคือหัวง่ายๆ สิบปีข้างหน้าก็ยัง ได้เท่าเก่า
<laughs> โอ้ย อยากหัวเด้วันนี้ <laughs>
เฮ้ยทำไมนี่มันอยู่เดี๋ยวสักหัว
เออ เมื่อวานนี้มีอยู่
จะเอาไป จะเอาไป
เหรอ ฮะ
อืมก็โดดไปทั้งตัวเพื่อน
หัวหน่อยย้อนใส่ตะกร้าเฮาบ่ เอากูคือมึงเห็นยัง ใส่ได้ไหม โอ้ยกูบอกว่ามึงได้หลายปานใด อืม
อ๋อสัญลักษณ์เลย
ว่ามันลูกได้ไปได้แม่ได้ไปจ้ะ อืม แต่ไม่เคยเห็นสิคนเนาะไม่ได้ได้
หัวใหญ่มาโซ่ดูล่ะ
เดี๋ยวใจเย็นหนีอยู่ดีหมอ ยังหอดเวลา
นั่นน่ะหัวมันน่ะ
ยังหอดเวลา
นั่นน่ะมันเขาลอดออกมาน่ะ
ยังหอดเวลา เห็นได้วะนะ ไอ้เอ้ยยังไม่ได้ลงเสียมเลยบ่
บ่